ที่ปัญหาที่มันเกิดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ศัตรู อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือหนอนนะหนอน นอกจากมีแมลงแล้วก็มีหนอน เห็นไหมครับ อยู่ใต้ใบนะฮะหนอนชนิดนี้ สำหรับปาล์มที่เริ่มปลูกใหม่นะฮะ แต่หลังจากปีหนึ่งแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหานะฮะ แรกๆเริ่มมันจะเป็นหนอนตัวนี้แหละ ยัวเยี้ยเลยนะครับ ยัวเยี้ยเลย เต็มเลยฮะอยู่ใต้ใบ มันกินแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย กินตัวคลอโรฟิลมันนะฮะ กินตัว สีเขียวมัน นี่นี่ดูใกล้ๆก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอ้กล้องเราซูมได้เลยนะ เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ยัวเยี่ยไปหมดเลย มันก็กินแป๊บเดียวฮะวันสองวันเผลอแป๊บเดียวมันก็จะ แห้งเหี่ยวไปเลยนะครับโซนที่มันกิน นี่คือหนอนนะฮะ สำหรับ ปาล์มที่เริ่มปลูกใหม่ก่อนหนึ่งปีมันก็จะเจอปัญหาอย่างเงี้ยฮะ มีแมงบ้างหนอนบ้าง เอฟ ซี ต้องดูนะฮะ ดูดีๆมันก็จะประคบประหงมตอนสักก่อนปีนึงนี่แหละครับหลังจากนั้นก็ไม่มีแล้ว น้อยฮะ พวกหนอนพวกแมงกินใบก็น้อย แล้วก็พวกด้วงนะฮะ ด้วงแล้วก็หยอดฟูรดานนะฮะ เม็ดสีชมพูเห็นไหมฮะ หยอดกันด้วงนะฮะ เดี๋ยวก็เรียกชื่อติดปากฟูรดานนะฮะแต่ชื่อทางการค้าสมัยนี้มันไม่มีแล้วฟูรดาน พวกสักอะไรอะ จำไม่ได้ละชื่อทางการค้ามัน มีขายทั่วไปตามร้านเกษตรเคมีภัณฑ์นะฮะ นี่กิน ตัวร้ายเลยนะครับหนอน เดี๋ยวเราก็จะต้องฉีดพ่นยาเคมีนะฮะ ยาอะไรก็ได้ครับ ยาตามร้านเคมีภัณฑ์ไปถามเขายาหนอน สักสองชนิดยาแมลงด้วยยาหนอนด้วยนะครับ ซื้อมาพ่นแล้วก็ใส่สารจับใบด้วยนะครับ มันก็ใช้ไม่เยอะนะครับ ร้อยต้นก็ ไม่ไม่เกินหนึ่งถัง หนึ่งร้อยต้นเนี่ยต้นเล็กขนาดนี้ ถังหนึ่งก็สิบแปดลิตรนะฮะถังพ่นยา มันก็มีเริ่มมีหลายต้นแล้วครับเท่าที่เดินดูมา อืม ขอบคุณนะครับป้องกันกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ